สวัสดีค่ะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆสายพระเครื่องพี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วค่ะ ยังไงน้องก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะพี่นะ สำหรับ อี พี ที่เก้านี้ค่ะ น้องก็มีพระทั้งพิมพ์สมเด็จทั้งเกจิคณาจารย์ยุคเก่ายุคก่อนมาให้พี่ๆได้แบ่งปันกันไปตามความชอบตามความถูกใจกันเลยนะพี่ๆ ในราคาเบาๆค่ะ ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะ พี่ๆสามารถแจ้งปิดตามหมายเลขตาม อี พี ได้เลยค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งค่ะ เป็นสมเด็จค่ะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมจับขอบมาแบบนี้เลยนะพี่ๆ เลี่ยมจับขอบมาแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังปั๊มตาคุดแบบนี้ค่ะ น้องไม่ทราบวัดค่ะ แต่สวยมากเลยพี่ๆ เลี่ยมกรอบพลาสติกจับขอบแบบนี้เลยค่ะ น้องก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้าของเดิมเขา ว่าองค์นี้เคยเลี่ยมทองมาก่อนหรือเปล่า แล้วเจ้าของเดิมเขา เลาะทองออกไปหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆ เพราะดูจากลักษดูจากลักษณะการเลี่ยมจับขอบแบบนี้ค่ะ องค์นี้สวยมากค่ะพี่ๆ ด้านหลังปั๊มตาคุดแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายค่ะ ด้านหลังปั๊มตาแบบนี้ค่ะ ปั๊มตาเจดีค่ะ มีรอยยุบมีรอยย่นค่ะ องค์นี้สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงค่ะ ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสามค่ะ อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ หลวงพ่อแดงขึ้นชื่อฉายาเกาะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราช ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสามค่ะ อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ท่านได้ฉายาว่าเป็นเสื้อเกราะแห่งเพชรบุรีค่ะ ขอบตัดแบบนี้เลยพี่ๆด้านหลังมียันอักขระค่ะ ลองให้ดูขอบด้านข้างนะพี่ๆ พี่ๆดูไม่ชัดยังไงขอดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆ ไม่ชัดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะ องค์นี้สี่ร้อยบาทค่ะ สวยทุกองค์ตรงปกทุกองค์ค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ เป็นเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญค่ะ เขาเรียกเหรียญหน้าซ้อนใช่ไหมพี่ๆ น้องก็ไม่แน่ใจนะ เป็นเหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ ด้านหลังเป็นยันอักขระค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองถึงสิบสามนะพี่ๆ องค์นี้สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ เป็นพระพิมพ์สมเด็จเนื้อขาวเนียนหนึบนุ่มค่ะ เนื้อเนียนหนึบนุ่มค่ะ มีรอยแตกลานค่ะ ร่องแขนลึกสวยงามค่ะ องค์พระติดชิดชัดเจนค่ะ บริเวณซุ้มมีรอยปีแตกค่ะ มีร่องอกชัดเจนค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ สมบูรณ์สวยงามค่ะ หมายเลขหก หมายเลขห้าค่ะ ขออภัยค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ องค์นี้มีร่องชาดแดงค่ะ หรือรักแดง มีปิดทองค่ะ ในเนื้อพระเป็นสีขาวนะพี่ๆ พระกันหูชิดติดค่ะ องค์พระสมบูรณ์ค่ะ ด้านหลังเป็นร่องแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆ เนื้อหาสวยๆค่ะ สองร้อยบาทค่ะ หมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ องค์นี้ฝังพลอยปลุกเสกค่ะ เนื้อในของพระเป็นสีขาวนะคะ เนื้อหาด้านในของพระเป็นสีขาว มีคราบความเก่า มีคราบความเก่าปกคลุมทั่วองค์พระค่ะ หมายเลขเจ็ด สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ องค์นี้เนื้อหาหนึบนุ่มค่ะ มีเม็ดมวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มีคราบลัก มีคราบไขความเก่าค่ะ มีคราบลักเก่าติดให้เห็นค่ะ เนื้อเนียนๆหนึบนุ่มกันเลยค่ะ เม็ดมวลสารขึ้นทั่วองค์พระเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง องค์นี้สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้เนื้อหาแห้งเก่าค่ะ เนื้อหามีความแห้งมีความเก่าค่ะ มีคราบรักคราบทองเก่าให้เห็นค่ะ ด้านหลังเป็นกาบหมากค่ะ มีรอยยุบมีรอยย่นค่ะ มีรอยยุบของมวลสารนะพี่ๆ เนื้อหาเก่าจัดค่ะ เนื้อแห้งๆ เนื้อเก่าๆค่ะ องค์นี้สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ องค์นี้พระพักตร์อิ่มนูนรูปไข่ค่ะ องค์พระชัดเจนสมบูรณ์ค่ะ มีรอยลานทั่วองค์พระค่ะ มีเม็ดมวลสารให้เห็นนะคะ ด้านหลังเป็นกาบหมากค่ะ เริ่มมีรอยปริแตกค่ะ เป็นการยุบตัวของมวลสารนะพี่ๆ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ สมบูรณ์สวยงามมากค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ องค์นี้เนื้อฉ่ำๆ เนื้อฉ่ำๆ เนื้อเงาๆเลยค่ะ มีรอยแตกร้านทั่วองค์พระค่ะ มวลสารจัดจ้านเลยนะพี่ๆ พิมพ์เกศบัวตูมค่ะ จะเห็นพระกันติดชิดเลยนะคะพี่ๆ เนื้อเก่าถึงยุคเลยค่ะ องค์พระสมบูรณ์ค่ะ ซุ้มทั้งสองข้างมีความสมดูสมบูรณ์ชัดเจนนะคะพี่ๆ สำหรับพี่ๆที่ชอบสายพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สองร้อย บาท เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ อี พี ที่เก้านี้ค่ะ น้องขอฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เก้า น้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ